รบกวนขอ
ไหนลูก ได้
อัด
ไปยังหนูกดอัดยัง
ยัง
แม่อัดแล้วนะ
ก็เลยค่ะ
ไป เอามา มาลูกมาเข้าไปเข้าไป
นะลำไร
นะสามรอบนะ
ลองเอาใหม่ไหมซ้อมก่อนไหม แล้วไม่มึงต้องแข่งกันอยู่ข้างบนด้วยเนี่ย มันเป็น SASINAMPEUNG สายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งไทยแลนด์อย่างงี้ก็กี้ใช่ไหมแล้วก็นะนะนะลำไรหลงไหลเสน่หานะลำไรหลงไหลเสน่หานะลำไรหลงไหลเสน่หา พร้อมยังคะขอดังๆ ไม่ต้องอายให้แข่งกันนู่น อ่ะห้าใครจะนับ5 6 7 8ดังๆ
5 6 7 8 SASINAMPEUNG สายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งไทยแลนด์ นะนะนะลำไรหลงไหลเสน่หานะลำไรหลงไหลเสน่หานะลำไรหลงไหลเสน่หา
แจ๋วเลย กดปิดลูก